อย่างที่เขาบอกอะตอบอนไซเป็นไม้ขายฝัน อ้วนเตี้ยซูโม่ตุ๊กปุ๊กเดี๋ยวไปเก็บแผล นี่อีกต้นหนึ่ง กำลังขุด เอาละซับขาดขึ้นมาด้วยปลอดภัย นี่ที่ขุดโดยที่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะ คือมันเหนื่อยแล้วมันดังกลางแดด ได้สาม ผมจะไปกลับด้านเหรียญทรงอย่างนี้เดี๋ยวมา สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับเขียว Korat Bonsai Farm เสียงแหบเสียงแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย คือเดินเดินอ้อมเปลี่ยนโซน ตอนแรกคลิปนี้ไม่ได้ถ่ายนะ เพราะว่าเดินหาต้นไม้แล้วมันเหนื่อยแต่ว่าระหว่างหานะก็ได้คุดนะไม้จิ๋วตะโกจิ๋วเก่าๆ ขนาด ใหญ่กว่านิ้วโป้มือ เนี่ย แต่ไม่ได้ถ่ายคือด้วยความเหนื่อยเดินไต่หัวคะนาไปทั่วไป คราวนี้ก็ไม่ได้ก็เดินวนอ้อมไปนู่นที่เห็นลิบๆนู่นนะพี่น้อง เดินมาหามา ก็มาได้ตอนนี้ ตะโกซูโม่อ้วนเตี้ยต้องไปเก็บแผลใหม่นะ เนี่ย ไปเป็นไม้อ้วนเตี้ย กำลังลังเลอยู่ว่าจะเอากิ่งนี้ออกไหม เนี่ยต้องเก็บแผล เพราะไอ้ตัวเนี้ยมันแผลไม่สวยมันเป็นไม้แห้งแล้วนะตัวเนี้ย ต้องไปเก็บแผลใหม่คือมันแห้งแล้ว แต่ด้านเนี้ยเป็นแผลสดผมอยากได้เป็น คือลูกค้าก็สั่งแบบอ้วนเตี้ยซูโม่เนาะ อยากได้แบบ ตะโกเตี้ยๆเนี่ยเตี้ยไหมล่ะ เต่าปีนโต๊ะกับพี่น้องตอมันแล้วมันก็มีกิ่งให้เล่นได้เลย เนี่ยแต่อันนี้ผมก็เผื่อไว้ก่อนคือเพื่อให้ลูกค้าเขาเลือกตัดทั้งนิดนึง คำว่าเพื่อนี่คือยังตัดนะ <laughs> แต่แผลนี่มันยังไม่สวย ตอนนี้ ตาว่าคุดต้นนี้เสร็จแล้วจะกลับบ้านเนี่ยต้นที่กำลังคุดอยู่ ก็เลยหายเหนื่อยแล้วมาถ่ายคลิปทักทายพี่น้องก่อนทำคลิปทิ้งไว้เพื่อจะมีประโยชน์ สำหรับคนหาต่อ ใหม่ๆ สำหรับคนที่กำลัง จินตนาการหาทรงไม้คือต้นนี้จะเป็นอะไรที่ เป็นทรงในหัวที่พิสดารนะพี่น้อง นี่นะครับ ต้นนี้เนี่ยเป็นไม้กอขึ้นมาจากใต้ดิน แค่นี้ กอแล้วก็เป็นกอขึ้นมา แล้วนิสัยผมเนี่ยผมไม่ชอบเอาเป็นไม้อย่างนี้เท่าไหร่หรอกชอบตัดสั้นเนี่ยมันเป็นพุ่มอย่างเงี้ย ที่จริงเอาไปเป็นกอโครงสร้างเลยก็ได้นะ ตัดทดกิ่งไปกิ่งมาก็เป็นไม้โครงสร้างจบป่าโครงสร้างจากนาได้แต่ผมเกิดความคิดพิเรน คืออยากเปลี่ยนทรงไม้อะอยากโชว์ความเก่า ไม่ความเก่าของไม้นะไม่ใช่ความเก่า <laughs> ฟังให้ถนัด <laughs> พูดเร็ว นี่ ผมจะเอาไปเล่น กลับด้าน ไปนอนไปโชว์ซากอยู่ท่านี่เล่นท่ายาก ตาชิดเริ่มต้นใหม่เลยเล่นเป็นไม้โชว์ นี่อันนี้อยู่ในหัวนะเดี๋ยวโคตรขึ้นมาจริงแล้วมาดูกันว่า มันจะได้อย่างที่ขี่โม่เอาไว้ไหม <laughs> บางทีมันก็ไม่ได้นะพี่น้องทรงมันบังคับเดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่งหรืออาจจะเป็นไม้ทรงอะไรรูลมพิสดาร อันนี้แค่คุดเพราะว่ามันเปิดหน้าดินหลุมติดกันแล้วไงเห็นมันคุดง่ายดินมันคุดง่ายก็เลย อ่ะ ทำทิ้งไว้อีกสักคลิปเพื่อมีประโยชน์กับพี่น้องอ่ะ เดี๋ยวผมคุดแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกัน เอาละซับขาดขึ้นมาด้วยปลอดภัย ตุ้มไม่แตกไม่สะเทือนเลยพี่น้อง แต่ ผิดหวังมันไม่เป็นตามคาด เดี๋ยวไปดูกันในร่มดีกว่าไป นี่ก็สองต้นที่คุดไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้ว เก่าซักๆ ได้5ต้นวันนี้ นี่ โอ้แตก <laughs> เขาร่มก่อน โอ้ยสมบัติมากเนาะ คนหาไม้นี่ สมบัติมากเลยพี่น้อง ว่าเป็นร่มก็ไม่ร่มนะ แต่หาร่มจริงๆก่อน คือมันไม่ร่มเลยเหรอตอนวางไม้ทีแรกมันร่มดิตอนนี้มันเป็นร้อนแล้วแดดมาแล้วไปอยู่มุมนู่นดีกว่าไป มานั่งคุยกันเหมือนเดิมพี่น้องระหว่าง เตรียมตัวกลับบ้านคือได้เวลากลับบ้านแล้วแหละ มาดูทรงไม้ที่คุด นี่ที่คุดโดยที่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะ คือมันเหนื่อยแล้วมันนั่งกลางแดด ได้3ตอนนี้อ้วนเตี้ยตามสเปคเขาสั่งแต่จะถูกใจไหมแค่นั้นแหละ ต้องไปเก็บแผล อ้วนเตี้ยแต่ตัดอันนี้ต่ำไปหน่อย <laughs> คะเนพลาด หรืออาจจะไปแก้เอาอย่างงี้นะเรื่องใหม่ เนี่ยให้มันจะได้ดูเอี้ยว โค้ง ยังไงไม่รู้มึนๆวะเนี่ยพี่น้องคืออย่างที่บอกว่ามีอาการเป็นหวัด แล้วนี่หัวมันจะตื้อๆยังไงไม่รู้ นี่ตอนที่ผมบอกว่าผมอยากมีทรงในหัวถ้าทายความสามารถผมจะไปกลับด้าน ตอนแรกมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมโผ ผมจะไปกลับด้านเหรียญทรงอย่างนี้เดี๋ยวมาดูหลังการตัดว่า มันจะได้ตามใจคิดไหม คือผมอยากให้แบบเป็นไม้แอนๆนอนๆ เขาเรียกไงล่ะเอา เดี๋ยวผมตัดก่อนเรามาดูกัน เริ่มต้นจาก ตัดรากแก้วก่อนเลย เอียง เนี่ยทรงนี้ผมอยากประมาณเนี้ยอยากทำนะ ทดลองดู คือหาอะไรใหม่ๆเล่นๆดู อันเนี้ยมันสั่นไปหน่อยเนี่ย คือกิ่งล่างเนี่ยผมดันไปตัดสั่นไปหน่อย คืออันนี้ตัดแบบหยาบๆคร่าวๆพอเห็นทรงนะพี่น้องเดี๋ยวไปถึงบ้านก็ทำการเก็บรายละเอียดอีกทีนึง อันนี้ก็ ถือโอกาสทำ พิจารณาทรงอยู่ไล่ระหว่างพักเหนื่อยระหว่างนี่ ไล่ระดับไป มันก็จะเป็นเหมือนคิดเหมือนฝันไม่แค่นั้นเลยนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ อย่างที่เขาบอกอะตอบอนไซเป็นไม้ไขฝัน <laughs> นี่ มันยังดูเท่ากันตัดไหม นี่ เป็นไงพี่น้องนี่ทรงนี้ผมอยากได้ <laughs> พิสดาร ทรงเนี่ย <laughs> เป็นไง แปลกหูแปลกตาดีไหม <laughs> ชาวบ้านก็ไม่เล่นกันดี เนี่ย จะเป็นไม้เทๆอย่างนี้ไป เขาเรียกอะไรรูลม แต่ไม่ได้ทำเป็นรูลมนะจะทำเป็นชั้นขึ้นอย่างนี้แหละ จะให้มันแตกตาภาวนาให้มันแตกตาขึ้นมาอย่างนี้ขึ้นมาอย่างนี้ แต่ว่าเราจะให้เป็นพุ่มเทไปฝั่งเดียวอ่ะพี่น้อง วาดรูปไม่เป็นอ่ะแต่มันเป็นพุ่มเป็นทรงต้นเนี่ยแต่ว่าเป็นพุ่มเทมาฝั่งเดียว หันไปนี่แต่ไม่ใช่ไม้รูลมนะ ได้ทรงประมาณเนี่ย เดี๋ยวไปเก็บแผลรายละเอียดอะไรกันอีกทีนึงไปปลูก ใส่กระถางอันนี้จะเลี้ยงรอรากมันไว้ก่อนรอไม้มันแข็งแรงแล้วเราค่อยมาลื้อหน้าดินมันออก มาลื้อออก อันนี้ได้คร่าวๆประมาณนี้ต้นนี้เอาละเดี๋ยวทำการห่ออีก2ต้นนี่สรุปแล้วนะวันนี้นะพี่น้องนะ ทำทั้งหมด3คลิปก็ได้ไป5ต้น ก็อยู่ข้างหน้าเลาะเดิมเนี่ยสรุปแล้วจากการเดินอ้อมจนทั่วเนี่ยนะ รวมๆแล้วก็กิโลกว่านะที่เดินหาไม้เนี่ย ได้เวลากลับบ้านแล้วพี่น้องเอ๋ย เพราะว่าเมื่อกี้นี่คุณนายโทรตามแล้วระหว่างที่นั่นคือพิษเวลากลับบ้าน ก็เหมือนเดิมครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ ช่วงเล็กๆแห่งนี้ต่อไปกระสวนเขียว Korat Bonsai Farm KBF บางช่วงก็จะตื้อๆอย่างนี้เด้ออย่างที่บอกเป็นวัด ไปละสวัสดีครับผม อ๋อสองต้นนี้นี่ตัดตุ้มบางหวินเลยนะนี่